สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอนะครับเหรียญหล่อกรมหลวงชุมพรนะครับ วัดชลธีพฤกษารามนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ รุ่นมงคลบารมีศรีชุมพรนะครับ ทำพิธีปลุกเสก มหาพุทธาภิเษกนะครับ เก้า วาระนะครับ เก้า พิธีนะครับผม นี่เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับ เป็นรูปใบสมอเรือนะครับผม แล้วก็รูปเหมือนเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรยืนนะครับ เต็มองค์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันลักษณะนี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับผม นี่สร้างน้อยหายากนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่เครื่องราชนะครับ คมชัดนะครับ มีความคมชัดชัดเจนมากเลยนะครับ เครื่องราช ถือมือฝั่งนี้ถือหมวกอยู่นะครับ นี่เป็นเหรียญหล่อก็จริงนะครับ แต่รายละเอียดคมชัดดีนะครับ นี่ด้านข้างนี่ก็ถือกระบี่นะครับผม นี่ นี่ส่วนตรงนี้นะครับเป็นสมอเรือนะครับ แล้วก็ช่อ ลักษณะคล้ายๆใบไม้นะครับ ช่อราชพฤกษ์นะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ นี่ เนื้อเงินนะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวช่อราชพฤกษ์ ลักษณะเป็นใบไม้นี่นะครับ มีความคมชัดมากเลยนะครับ นี่ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นสมอเรือนะครับผม นี่ตรงกลางก็จะเป็นช่อผูกอยู่นะครับ นี่ สร้างน้อยหายากนะครับ เนื้อเงินนะครับผม ด้านบนด้านบนนี่ก็เป็นก้านของสมอเรือนะครับผม นี่ก็เจาะรูแขวนไว้นะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็ พื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ ตัวอักษรนะครับมีลักษณะเป็น ฝังจมลงไปนะครับ นี่แล้วก็ตัวยันนะครับ เป็นร่องจมลึกลงไปนะครับ นี่พื้นเหรียญ หล่อนี่ก็เรียบตึงนะครับ ตรงนี้เป็นตราสมอเรือนะครับ เป็นร่องลึกลงไปนะครับ นี่นะครับผม นี่ด้านบนก็จะเป็น ด้านหลังของเหรียญก็เป็นก้าน สมอเรือนะครับ ก็รูนะครับเป็นหูในตัวนะครับเป็นรูหูหล่อในตัวนะครับผม นี่ตัวอักษรนะครับเขียนว่ากรมหลวงชุมพรนะครับผม นี่เขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เขียนพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับผม นี่ตัวอักษรเป็นร่องลึกลงไปนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ เป็นหูในตัวนะครับผม นี่ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ส่องดูด้านข้างก็เป็น เป็นเหรียญหล่อนะครับไม่มีรอยปั๊มนะครับ นี่ด้านข้างลักษณะเป็นรอยหยักของใบไม้นะครับ นี่ นี่ตัดเป็นขั้นลักษณะคล้ายๆขั้นบันไดเลยนะครับ นี่ อีกฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ลักษณะเป็นขั้นขั้นคล้ายกับขั้นบันไดนะครับถ้าส่องดูจากด้านข้างนะครับ นี่ นี่เหรียญเงินก็สร้างน้อยหายากนะครับ พิธีการปลุกเสกนะครับเก้าวาระเก้าพิธีนะครับจะยกตัวอย่างมานะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับบวงสรวงองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับณวัดพระมหาธาตุวรวิหารนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช และบวงสรวงณศาลหลักเมือง นครศรีธรรมราชนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สองนะครับเป็นพิธีบวงสรวงองค์จตุคามรามเทพนะครับณกลางทะเล อันดามันนะครับจังหวัดพังงานะครับผม ส่วนครั้งที่หกนะครับพิธีบวงสรวง เทพยดาอารักษ์นะครับ เจ้าสมุทรท้องฟ้านะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสะดือทะเลนะครับ น่านน้ำ ทะเลอ่าวไทยนะครับผม แล้วก็ครั้งที่เก้านะครับยี่สิบเก้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ พิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับณมณฑลพิธีวัดชลธีพฤกษารามนะครับ อาจารย์ตุดวัดธรรมถาวรก็ร่วมพิธีปลุกเสกด้วยนะครับ นี่เนื้อเงินก็สร้างน้อยหายากนะครับ ราคาเล่นหาก็ยังไม่แรงนะครับอยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ นี่ออกแบบได้สวยงามนะครับน่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ ในส่วนของเหรียญหล่อนะครับ จะหายากกว่าเหรียญที่ ด้านหลังเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ แต่ก็จัดสร้างในพิธีเดียวกันวาระเดียวกันนะครับ แต่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ มาพบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ